ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องคนรักหนัง หนังที่ผมเลือกมาสปอยในวันนี้เป็นหนังแอนิเมชันที่มีชื่อว่า The Lion King เรื่องราวของหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับสิงโตตัวหนึ่งที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป สูญเสียทั้งพ่อ สูญเสียครอบครัว สูญเสียแม้กระทั่งตำแหน่งเจ้าป่า เขาจะกลับมาทวงคืนตำแหน่งเจ้าป่าของเขาได้หรือไม่ เรื่องราวของเขาจะผจญภัยขนาดไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังผมสปอยกันเลยคำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ เริ่มเรื่องมาสัตว์ป่าน้อยใหญ่แห่งทุ่งหญ้าสวาน่าจำนวนมาก ได้เดินทางไปที่ผาทรนง ซึ่งเป็นที่พักของสิงโตเจ้าป่า เพื่อไปแสดงความยินดีกับเจ้าป่าที่ได้ลูกชาย สิงโตตัวนี้คือสิงโตเจ้าป่าที่มีชื่อว่ามูฟาซาส่วนลิงตัวนี้ชื่อว่าลาฟิกิ เป็นลิงอาวุโสที่สัตว์ทุกตัวแห่งทุ่งหญ้าสวาน่าเคารพนับถือ ส่วนสิงโตเพศเมียตัวนี้ชื่อว่าซาลาบี เธอเป็นราชินีของสิงโต ส่วนลูกสิงโตตัวนี้ชื่อว่าซิมบ้า เป็นลูกของมูฟาซ่ากับซาลาบี และซิมบ้าคือเจ้าป่าแห่งทุ่งหญ้าสวาน่าตัวต่อไป สัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่มาร่วมแสดงความยินดี ก็พากันยอมรับและโค้งคำนับซิมบ้า แล้วพิธีก็จบลง แล้วหนังก็ตัดมาที่สิงโตตัวหนึ่ง สิงโตตัวนี้ชื่อว่าสกา และสกาก็เป็นน้องของสิงโตเจ้าป่ามูฟาซ่า ในงานพิธีเฉลิมฉลองซิมบ้านั้น สกาไม่ได้ไปร่วมงานด้วย เพราะสกาหวังว่าจะได้เป็นเจ้าป่าตัวต่อไป แต่มูฟาซ่ากลับยกตำแหน่งเจ้าป่าตัวต่อไปให้กับซิมบ้าลูกของเขาทำให้สกาไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วนกตัวนี้ก็บินเข้ามา นกตัวนี้เป็นนกเงือกที่มีชื่อว่าซาซู เป็นผู้ช่วยของมูฟาซ่า คอยสอดส่องดูแลรายงานเหตุการณ์ต่างๆ ในทุ่งหญ้าสวาน่าให้มูฟาซ่าฟัง ในระหว่างที่ซาซูกำลังถามสกาว่าทำไมไม่ไปร่วมงานพิธี มูฟาซ่าก็ได้เดินเข้ามา และถามสกาว่าทำไมไม่ไปร่วมแสดงความยินดีกับซิมบ้าที่จะได้เป็นเจ้าป่าตัวต่อไป สกาก็บอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าเป็นวันนี้ แล้วก็เดินหันหลังจากไป เช้าวันต่อมา มูฟาซ่าก็ได้พาซิมบ้าไปดูบริเวณพื้นที่ที่สิงโตเจ้าป่าต้องดูแล พื้นที่ที่ตะวันทอแสง นั่นคือพื้นที่ที่เจ้าป่าต้องดูแล ส่วนพื้นที่ด้านนอกที่ตะวันทอแสงไม่ถึง นั่นคือนอกอาณาเขตเรา และการปกป้องอาณาเขตของเราคือหน้าที่อันยิ่งใหญ่ และมูฟาซ่าก็ได้สอนลูกเขาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ภายใต้ความสมดุล และจะต้องให้เกียรติกับทุกชีวิต พวกเรากินละมั่งเป็นอาหาร เมื่อเราตายไปเราก็กลายเป็นหญ้าเพื่อให้ละมั่งได้กินเพื่อดำรงชีวิตต่อไป เราเกี่ยวโยงกัน และนั่นคือวิถีของชีวิต ต่อมาในระหว่างที่ซิมบ้ากำลังวิ่งเล่นอยู่ ซิมบ้าก็ได้เจอกับสกา ซิมบ้าก็ได้เล่าถึงการเป็นเจ้าป่าในอนาคตให้สกาฟัง ซึ่งสกานั้นก็ไม่ค่อยชอบซิมบ้าสักเท่าไหร่ แล้วซิมบ้าก็ได้พูดถึงพื้นที่ด้านมืดของทุ่งหญ้าสวาน่าพื้นที่ที่มูฟาซ่าสั่งห้ามซิมบ้าไปโดยเด็ดขาด เมื่อสกาได้ยินแบบนั้นสกาเลยคิดวางแผนร้าย โดยบอกกับซิมบ้าว่าพื้นที่สุสานช้างแห่งนั้นไม่เหมาะกับสิงโตเด็กอย่างเจ้า และสการู้ว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ แล้วมันก็เป็นไปตามแผนของสกา ต่อมาซิมบ้าได้มาชวนมาล่า มาล่าคือสิงโตเพศเมียที่เป็นเพื่อนกับซิมบ้า โดยซิมบ้าบอกกับมาล่าว่าจะพาไปเล่นที่ใหม่ และซิมบ้าก็บอกกับแม่เขาว่าไปเล่นแถวสระน้ำ แม่ของซิมบ้าจึงให้ซาซูไปด้วยเพื่อคอยดูแล ในระหว่างที่ซิมบ้ากับมาล่ากำลังเดินทางไปเล่น ทั้งคู่จึงได้วางแผนเพื่อจะหลบหนีซาซู เพื่อไปเล่นที่สุสานช้าง และทั้งคู่ก็ได้หนีสายตาของซาซูได้สำเร็จ เมื่อทั้งคู่มาถึงสุสานช้าง ทั้งคู่ก็ต้องตกใจเพราะเป็นสถานที่ค่อนข้างน่ากลัว แต่ด้วยความดื้อของซิมบ้าเดินเข้าไปจนเจอกับฝูงไฮยีน่า เมื่อฝูงไฮยีน่าเจอกับลูกสิงโต พวกมันก็ได้วิ่งลุมเข้าไปเพื่อจะกินซิมบ้ากับมาล่า ในระหว่างที่ซิมบ้ากับมาล่าหมดทางหนี มูฟาซ่าพ่อของซิมบ้าก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทันเวลา มูฟาซ่าก็ได้บอกกับไฮยีน่าว่าอย่ามายุ่งกับลูกของเขา แล้วมูฟาซ่าก็พาซิมบ้า มาล่ากลับที่ผาทอนง ในระหว่างเดินทางกลับมูฟาซ่าก็ได้บอกกับซิมบ้าว่า เป็นเจ้าป่าก็มีความกลัวเหมือนกัน แต่ความกลัวของเจ้าป่าไม่ใช่ว่ากลัวไฮยีน่า แต่กลัวว่าจะเสียลูกไป และมูฟาซ่าก็บอกกับซิมบ้าอีกว่า ลูกเห็นดวงดาวบนท้องฟ้านั้นไหม เจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย จ้องมองเราจากดวงดาวพวกนั้น เมื่อไหร่ที่ลูกรู้สึกโดดเดี่ยว จงจำไว้ เจ้าป่าบนฟ้าจะคอยนำทางให้กับลูกเสมอ แล้วหนังก็ตัดมาที่ฝูงหมาในที่สุสานช้าง สกาก็ได้เดินเข้ามาหาฝูงไฮยีน่าพวกนี้ เพื่อมาขอความร่วมมือและวางแผนที่จะฆ่าซิมบ้ากับมูฟาซ่า และเมื่อสกาได้เป็นเจ้าป่า สกาก็จะอนุญาตให้ไฮยีน่าทุกตัว สามารถล่าสัตว์ในทุ่งหญ้าสวาน่าได้แบบเต็มที่ เช้าวันต่อมาแผนของสกาก็ได้เริ่มต้นขึ้น สกาได้หลอกให้ซิมบ้ามาที่ช่องเขาเพื่อมาซ้อมคำราม เมื่อมาถึงที่หมายสกาก็บอกให้ซิมบ้าซ้อมคำรามอยู่ตรงนี้ เมื่อคำรามเก่งแล้วเขาจะกลับมาดู แล้วสกาก็เดินจากไป ในระหว่างที่ซิมบ้ากำลังซ้อมคำรามอยู่ ฝูงไฮยีน่าก็ได้ไล่วัวกระทิงฝูงใหญ่ให้วิ่งลงมาที่ช่องเขา เมื่อซิมบ้าเห็นฝูงวัวกระทิงที่กำลังแตกตื่นวิ่งมา ซิมบ้าก็ได้วิ่งหลบหนีและหาที่หลบ ส่วนสกาก็ได้วิ่งไปบอกมูฟาซ่าว่าฝูงวัวกระทิงที่กำลังแตกตื่นวิ่งลงช่องเขา และซิมบ้าก็อยู่ที่นั่น มูฟาซ่าจึงได้รีบวิ่งไปที่ช่องเขานั้น เมื่อมูฟาซ่ามาถึงก็เห็นว่าซิมบ้ากำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้อยู่ มูฟาซ่าจึงรีบลงเข้าไปช่วย ส่วนสกาก็ได้ออกอุบายให้ซาซูไปตามสิงโตตัวอื่นมาช่วย ต่อมาในขณะที่มูฟาซ่าช่วยซิมบ้าไว้ได้ ตัวของมูฟาซ่าเองก็ติดไปกับฝูงวัวกระทิง มูฟาซ่าจึงใช้แรงเฮือกสุดท้ายกระโดดปีนขึ้นหน้าผา และร้องขอให้สกาดึงเขาขึ้นไป แต่สกากลับใช้อุ้งเท้าตบไปที่มูฟาซ่าทำให้มูฟาซ่าร่วงลงไปที่ฝูงกระทิง ซึ่งในขณะนั้นซิมบ้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แต่เพียงว่าพ่อของเขาตกจากหน้าผา และในที่สุดมูฟาซ่าก็ตาย เมื่อซิมบ้ารู้ว่าพ่อตัวเองตาย สกาก็ได้เข้ามาบอกว่านี่คือความผิดของซิมบ้าที่ทำให้พ่อตาย สกาเลยบอกให้ซิมบ้าหนีไปจากที่นี่ ในขณะที่ซิมบ้ากำลังวิ่งหนี สกาก็ได้บอกฝูงไฮยีน่าให้ไปจัดการซิมบ้าให้เรียบร้อย ต่อมาในขณะที่ซิมบ้ากำลังวิ่งหนีฝูงไฮยีน่าอยู่ ซิมบ้าก็ได้พลัดตกลงหน้าผา และฝูงไฮยีน่าพวกนั้นก็คิดว่าซิมบ้าตายแล้ว ตัดภาพมาที่ผาทอนง สกาก็ได้กลับมาบอกที่ฝูงว่ามูฟาซ่ากับซิมบ้านั้นได้ตายไปแล้ว และเจ้าป่าตัวต่อไปก็ต้องเป็นเขา และเจ้าป่าสกาก็ได้ออกคำสั่งว่าให้ฝูงไฮยีน่ามาร่วมฝูงกับสิงโตด้วย และความสมดุลแห่งทุ่งหญ้าซาวาน่าก็ได้ดับลง เมื่อซิมบ้าหนีพ้นฝูงไฮยีน่าแล้ว เขาก็ได้ออกเดินทางแบบไม่มีจุดหมาย จนในที่สุดซิมบ้าก็ได้หมดแรงและสลบไป ในระหว่างที่ซิมบ้าสลบอยู่ก็มีฝูงแร้งฝูงใหญ่ บินลงมาเพื่อจะมากินซิมบ้า และในระหว่างนั้นเองก็มีหมูป่าตัวหนึ่งกับตัวแคสเมียร์ตัวหนึ่งวิ่งผ่าเข้ามากลางฝูงแร้ง แล้วก็ได้เห็นลูกสิงโตนั่นคือซิมบ้า หมูป่าตัวนี้ชื่อว่าพุมบ้า ส่วนตัวแคสเมียร์ตัวนี้ชื่อว่าทีโมน ทั้งสองคือเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เมื่อทีโมนกับพุมบ้าเห็นว่านี่คือลูกสิงโต ทั้งคู่จึงตัดสินใจเลี้ยงไว้ เพราะคิดว่าถ้ามีลูกสิงโตอยู่ในกลุ่มคงไม่มีใครมากล้ายุ่ง ส่วนเรื่องอาหารของซิมบ้า ทีโมนกับพุมบ้าบอกว่าถ้าอยากอยู่กับพวกเขาก็ต้องกินเหมือนพวกเขา นั่นคือแมลงและหนอนต่างๆ และทีโมนกับพุมบ้าก็ได้สอนซิมบ้าว่าฮาคูน่ามาทาท่าหมายความว่าปล่อยวางและไม่ต้องกังวล และทั้งสามก็ได้กลายเป็นเพื่อนซี้กัน เมื่อวันเวลาผ่านไปซิมบ้าก็ได้กลายเป็นสิงโตหนุ่ม ตัดภาพมาที่ทุ่งหญ้าแห่งสวรรณานะครับ ตอนนี้ทุ่งหญ้าแห่งสวรรณาเกิดทรุดโทรมอย่างหนัก และสัตว์ป่าส่วนใหญ่ถูกไฮยีน่าล่าเป็นอาหาร ทำให้สัตว์ป่าเหลือน้อยและเริ่มขาดแคลน ส่วนซาซูก็ยังมาคอยรายงานเหตุการณ์ต่างๆ ให้กับซาลาบี ราชินีสิงโตได้ฟังทุกวัน และซาซูก็รายงานว่า ตอนนี้เหลือสัตว์ป่าอยู่ฝูงเดียวในทุ่งหญ้าแห่งสวรรณา เมื่อมาล่าได้ยินแบบนั้น เธอจึงบอกว่าพวกเราต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ซาลาบีก็บอกว่าพวกเราต้องปกป้องผาทอนงแห่งนี้ไว้ทำให้มาล่าหนีไปจากฝูงเพียงลำพังเพื่อไปขอความช่วยเหลือ ตัดภาพมาที่สามสหายที่กำลังนอนดูดาวอยู่ แล้วทั้งคู่ก็ได้พูดถึงดวงดาวบนท้องฟ้า แล้วซิมบ้าก็พูดขึ้นว่าเจ้าป่าที่ตายไปแล้วเขาอยู่บนนั้น และคอยมองเราอยู่ และซิมบ้าก็เริ่มคิดถึงพ่อเขา ซิมบ้าก็ได้เดินมาที่เงียบๆคนเดียว แล้วทิ้งตัวลงนอนพร้อมกับอาการเศร้าทำให้ขนของซิมบ้าหลุดปลิวลอยไปตามอากาศ ลอยผ่านแม่น้ำผ่านพายุต่างๆ ลอยจนไปถึงมือของลาฟิกิทำให้ลาฟิกิรู้ว่าซิมบ้ายังไม่ตาย ลาฟิกิดีใจมากจึงได้ออกตามหาซิมบ้า เช้าวันต่อมาขณะที่ทีโมกับพุมบ้ากำลังเดินเล่นอยู่ ก็มีสิงโตตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาไล่กัดพวกเขา สิงโตตัวนั้นก็คือมาล่า และซิมบ้าก็ได้เข้ามาห้ามไว้ทันเวลาพอดี เมื่อซิมบ้ากับนาล่าได้เจอกัน ทั้งคู่ดีใจมาก และมาล่าก็คิดมาโดยตลอดว่าซิมบ้าตายแล้ว เมื่อเห็นว่าซิมบ้ายังไม่ตายยิ่งทำให้เธอดีใจมาก ส่วนซิมบ้าก็ได้พามาล่าเดินเที่ยวในป่าที่ตัวเองอาศัยอยู่ และในระหว่างที่ทั้งคู่เดินเที่ยว ทั้งคู่ก็ได้เกิดปิ๊งกัน แล้วมาล่าก็ได้เล่าเรื่องที่ผาทอนงให้ซิมบ้าฟัง ว่าตอนนี้สกาได้เป็นสิงโตเจ้าป่า พร้อมกับอนุญาตให้ฝูงไฮยีน่ามาร่วมกับฝูงสิงโตด้วย ส่วนทุ่งหญ้าซาวาน่าตอนนี้ทรุดโทรมอย่างหนัก สัตว์ป่าเหลือน้อย มาล่าจึงอยากให้ซิมบ้าไปทวงตำแหน่งเจ้าป่าจากสกาคืน ซิมบ้าก็เลยบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาก็มีความสุขดีอยู่แล้ว เมื่อมาล่าได้ยินแบบนั้น มาล่าก็ไม่พอใจมาก มาล่าจึงได้เดินหนีไปแล้ววิ่งกลับไปที่ผาทอนง ต่อมาลาฟิกิที่ออกตามหาซิมบ้าจนเจอ เขาก็ได้บอกกับซิมบ้าว่าอยากเจอกับมูฟาซ่าไหม เขายังไม่ตาย ถ้าอยากเจอให้ตามเข้ามา ซิมบ้าจึงได้ตามลาฟิกิไปจนถึงบ่อน้ำแห่งหนึ่ง ลาฟิกิก็ได้ให้ซิมบ้ามองลงไปในบ่อน้ำแล้วบอกกับซิมบ้าว่า เขาอยู่ในตัวของเจ้า แล้วเสียงของพ่อซิมบ้าก็ดังขึ้นมาว่า ลูกต้องกลับไปที่ที่ของลูกในวิถีของชีวิต ลูกต้องจำไว้ว่าลูกเป็นใคร ลูกคือเจ้าป่าตัวจริง พ่อไม่เคยทิ้งลูก และไม่มีวันทิ้ง และจงจำไว้ว่าลูกเป็นใคร และซิมบ้าก็ได้ออกเดินทางวิ่งกลับไปที่ผาทรนง ในระหว่างทางก็ได้เจอกับมาล่าพอดี ทั้งคู่จึงได้วิ่งกลับไปที่ผาทรนงพร้อมกัน พร้อมกับทีโมนและพุมบ้าที่วิ่งตามหลังมาติดๆ เมื่อทั้งสี่วิ่งมาถึงทุ่งหญ้าแห่งซาวาน่าก็ต้องพบว่ามันทรุดโทรมอย่างหนักและไม่มีสัตว์ป่าหลงเหลืออยู่เลย และซิมบ้าก็ได้มาถึงที่ผาทรนง เมื่อซาลาบีเห็นซิมบ้าเธอก็ดีใจมากที่ซิมบ้ายังไม่ตาย และการทวงตำแหน่งสิงโตเจ้าป่าของซิมบ้าก็เริ่มต้นขึ้น ฝั่งสกามีฝูงไฮยีน่าคอยเป็นกำลังเสริม ส่วนซิมบ้ามีเพื่อนของเขาคอยเป็นกำลังเสริมพร้อมกับสิงโตตัวอื่นๆ แล้วสกาก็ได้พูดขึ้นว่า รู้ไหมว่าใครคือสาเหตุที่ทำให้มูฟาซ่าต้องตาย และซิมบ้าก็ยอมรับต่อหน้าสิงโตตัวอื่นๆว่าเขาคือสาเหตุที่ทำให้พ่อต้องตาย สกาจึงใช้จุดอ่อนตรงนี้ขู่ซิมบ้าจนเกือบตกหน้าผาเหมือนพ่อของเขา และด้วยความหยิ่งผยองของสกา จึงได้โน้มตัวไปกระซิบข้างหูของซิมบ้าว่าเขาเองที่ฆ่ามูฟาซ่าทำให้ซิมบ้าโมโหอย่างมากเมื่อรู้ความจริง และด้วยแรงโกรธของซิมบ้า เขาจึงได้กัดแผงขนคอของสกา แล้วปีนขึ้นจากหน้าผาจนได้ แล้วซิมบ้าได้บอกกับสกาว่าให้พูดความจริง ว่าจริง ๆ แล้วสกาต่างหากที่เป็นคนฆ่ามูฟาซ่า แล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น สกาได้สั่งไฮยีน่าให้ฆ่าสิงโตให้หมด และฝูงไฮยีน่าเองก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยการรวมพลังของทีโมนและพุมบ้า ลาฟุกิ และสิงโตตัวอื่นๆทำให้สามารถขับไล่ฝูงไฮยีน่าออกไปได้ ส่วนสกาที่กำลังจะหนี ซิมบ้าก็ได้ไล่ตามไปติดๆ เมื่อสกาหมดหนทางหนี สกาจึงได้พูดขึ้นว่าเขาถูกพวกไฮยีน่าต่ำช้าพวกนี้บังคับให้ทำ และจริงๆ แล้วเขาต้องการฆ่าไฮยีน่าพวกนี้ให้หมด ซึ่งในขณะนั้นก็มีไฮยีน่าบางตัวได้ยินที่สกาพูด และในขณะที่ซิมบ้ากำลังขับไล่สกาให้ไปอยู่ที่อื่น แต่สกากลับเล่นไม่ซื่อกับซิมบ้า ทั้งคู่จึงได้ต่อสู้กัน และสกาก็พลาดท่าตกลงไปที่หน้าผา ซึ่งด้านล่างนั้นก็เต็มไปด้วยฝูงไฮยีน่า แล้วไฮยีน่าพวกนี้ก็ได้ยินที่สกาพูดทั้งหมด ทำให้ไฮยีน่าที่กำลังโกรธพวกนี้ลุมกัดสกาจนตาย เมื่อเรื่องราวต่างๆ สงบลง ซิมบ้าจึงได้ขึ้นเป็นสิงโตเจ้าป่า เพื่อปกป้องและดูแลทุ่งหญ้าสวาน่าต่อไป วันเวลาผ่านไปทุ่งหญ้าสวาน่าก็เริ่มกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม สัตว์ป่าชนิดต่างๆ ก็เริ่มกลับมาอาศัยที่ทุ่งหญ้าสวาน่า และในวันนี้เองสัตว์ป่าต่างๆ ก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับซิมบ้าและมาล่าที่ได้ให้กำเนิดสิงโตตัวน้อยออกมา และสิงโตตัวน้อยตัวนี้ก็คือสิงโตเจ้าป่าตัวต่อไป แล้วหนังก็จบครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ดูจบแล้วก็คอมเมนต์บอกผมมาด้วยนะครับ หนังแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับภาพสวยเนื้อหาดีนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูฉบับเต็มนะครับ ส่วนข้อมูลขาดตกบกพร่องตรงไหนผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ และก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 10 ไลค์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ